สวัสดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่เกม Roblox ครับผม คือนอกเรื่องสักครู่หนึ่ง ระหว่างที่ผมมัวแต่อัดเกม Roblox เนี่ย ผมแทบไม่ได้สนใจเกมอื่นที่ตัวเองเล่นเลย ก็เลยอ่ะลองนอกเรื่องสักครู่หนึ่งแล้วมาสนใจเกมอื่นกันดีกว่า คือ ช่วงนี้ผมไปติด World of Warships อยู่ครับ แล้วระหว่างที่ผมอัดทำ Roblox เนี่ย ผมไม่ได้มีเวลาแบบมาเล่นเกมตัวเองเลย พอกลับเข้ามา เอ้า แม่งมีกิจกรรม Star Trek นี่หว่า คือมันเป็นการ collab กันครับผมของ Star Trek แล้วแบบผมเข้ามาก็มาลองเช็คดูว่ามันกิจกรรมอะไร แทบไม่ได้เล่นเลย คือไม่ได้แตะต้องเลยนะ ลองเข้าไปเล่นดูครั้งหนึ่ง แล้วสายที่ผมเลือกก็คือเป็นสายเรือพิฆาตนะผม มันเลือกได้สามอย่างตอนนี้นะ แล้วก็ Enterprise เนี่ย หรือว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือเรียกสั้นๆว่า ซี วี แหละ ผมยังไม่ได้ มันน่าจะได้มาจากการที่ทำภารกิจมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือเล่นครั้งแรกเลยไม่รู้เรื่องเลยครับผม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเล่นยังไง เป็นของ Star Trek เนี่ย ของทุกๆอย่างในในฉากเนี้ยมันสามารถ interact ได้หมดเลย อ่ะ อย่างห้องเนี้ย อ่ะ ก็ผมก็กดเข้าไปได้ มันก็จะเป็นท่าเรือเหมือนกับของที่มันมีในเกมครับ นี่ เป็นท่าเรือของมัน อ่ะ เราก็จะวาร์ปกลับไปที่เดิม แล้วกดเอาประตูนี้ โอเค อ่ะ ลืมลืมลืม ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแต่งยังไง แต่งไม่เป็นเลยครับ เนี่ย มันคลิกตรงเนี้ย แล้วกดส่วนยกระดับหรือเปล่าเนี่ย เพื่อแต่ง แล้วก็ เหมือนเอาเหรียญของมันเอามาจ่ายเนี่ย ผมไม่รู้ดิเหรียญอย่างนี้ เหรียญแบบนี้หาได้จากไหน เนี่ย มันแต่งไงผมก็ไม่รู้เรื่องนะ มันเป็นแบบอีเวนต์ collab เพิ่งเข้ามาเนี่ย ผมเพิ่งมาลองเลยเนี่ย ครั้งแรกเลย ส่วนยกระดับ ก็คือเรือกากๆเลยเนี่ย มา เรามาลองเล่นกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นอ่าเรือพิฆาตแล้วกัน เรือประจันบานอ่ะแต่ผมถนัดสายที่ผมถนัดก็คือสายดีๆนะครับผมเป็นสายเรือพิฆาต ผมก็จะเล่นสายนี้เท่านั้นนะ แต่อาจจะมีลองไปเล่นสายอื่นบ้าง แต่เอาถนัดแค่นี้ก่อน เนี่ยแป๊บเดียวเริ่มเกมเลย <laughs> แสดงว่าคนมันเล่นเยอะ มันหาห้องไว อ่ะมีเรือพิฆาตอยู่สองลำนะครับ นอกนั้นเป็นประจันบานหมด ของ Star Trek เกมเสียงเกมจะดังปะวะ พอล่าสุดที่ผมอัดเกม Roblox นี่คือลืมเบาเสียงเกมแล้วเสียงแม่งโคตรดังเลย หรือว่าเสียงที่ผมพูดอยู่ตอนนี้มันมันดังกว่าวะ อ่ะไปปรับเบากันได้ครับ
The time for action is now. Let the battle commence.
เฮ้ย เสียงเอฟเฟกต์มันของ Star Trek เลยนี่หว่า เออผมว่าเสียงเกมมันดังจริงว่ะขอเบานะเสียงเกมมันดังจริงๆเอาสักสามสิบแล้วกัน มันก็ยังดังอยู่อ่ะเอาเอาสักสิบห้านะเป็นไง เสียงภาคแม่งดังมากครับเดี๋ยวมันจะกลบเสียงผม เออนี่กำลังดีเนี่ยโอเคเออพอได้พอได้อยู่ แม่ผมกลัวมันจะเป็นเหมือน Roblox ไงคือแบบเสียงเกมแม่งดังมาก <laughs> ทำไมเสียงภาคแม่งดังยังวะ เดี๋ยวหยุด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 เรือนึงหยุดเรือนึง มันอยู่ในหมวดหมู่เสียงภาคใช่ป่าวะสภาพแวดล้อมเครื่องยนต์ อ๋อเนี่ยเสียงภาค เอาสัก ห้าสิบแล้วกัน อันนี้ก็ ตั้งไว้เจ็ดสิบ อ่าโอเค หวังว่าจะดีขึ้นนะ อ่าโอเคพอได้อยู่พอได้อยู่ ผมกลัวเสียงเกมมันดังอ่ะ โหเสียงปืนก็เอฟเฟกต์จาก Star Trek เลยนะเนี่ย ทีนี้ ไอ้ปุ่มไอ้ปุ่มเลขสามเนี่ยมันที่จริงมันเป็นตอร์ปิโดเว้ยมันเป็น คือถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องใน Star Trek นะมันจะเป็นจรวดพลาสมา ที่แบบยิงยิงยานอวกาศคือแบบพังเลยอะ แต่ในในเกมนี้มันเรียกว่าอะไรวะเนี่ย กระสุนอานุภาพนานาเดียนใช่วะ <laughs> ไม่รู้อะ โอเคตาย เดี๋ยวนะ เรายิงเข้าคลังแสงมันมันเป็นประจันบานนะยิงเข้าคลังแสงได้ไงวะโอ้โหเกิดตรงนู้นกันเต็มเลย อ่ะบูทไปเลย ไม่สามารถกดดูสถานะของเรือได้นะครับว่าเรือเนี่ยมันสถานะเป็นไงมั่งเนี่ยปกติกดปุ่ม H สถานะเรือจะขึ้นหมดเลยนะอันนี้มันไม่มีอะไร และเรือเราเร็วได้สูงสุดคือห้าสิบเก้าใช่ไหมเนี่ยเร็วมาก ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูยิง เอ พี อยู่เลยวะ มันเป็นกระสุนระเบิดหนัก เอช อี ใช่ปะ เอช อี หรือ เอ พี รูปร่างเหมือน เอ พี มากเลย อันนี้คือโล่พลังงานสีฟ้าถ้าเกิดกดปุ่ม R มันคืออะไร คืนสภาพโล่พลังงานอ๋อ เอ้ยเอ้ยกด R อ๋อนี่ไงคือโล่พลังงานเต็มสูงสุดเลยประมาณนี้ อ่ะยิงลองยิงพลาสมาดู น่าจะแรงมาก มันไม่สามารถอ่าเพิ่มระยะได้ว่ะแบบ กดกระจายเงี้ยกด R เอ้ยไม่ใช่กด R ดิกดเลขสามแล้วแบบมันจะกระจายไงมันกระจายไม่ได้ว่ะยิงได้เป็นเส้นตรงเลย เข้าคลังแสงปะวะ เฮ้ยคลังแสงเข้าคลังแสงได้อยู่ ผมเรียกว่าเข้าคลังแสงนะครับแต่ มันเรียกว่าซิสเดล เข้าห้องนิรภัยเลยพวกนี้ เรือพิฆาตเนี่ยนะยิงเข้าคลังแสงได้ด้วย อ่าแต่แต่มัน damage แรงอ่ะยิงไปยิงไปแต่ตายแล้วเนี่ย อ่าได้อย่าลาดกูไอ้นี่ อะไรวะอยู่ลุมยิงเป้าหมายอ๋อไอตัวที่ถูก mark หัวนะ เดี๋ยวยิงยิงพลาสมาก่อน ผมขอเรียกว่าพลาสมานะครับ เพราะว่าตามเนื้อเรื่องใน Star Trek อ่ะ มันเป็นปืนใหญ่เอ้ยไม่ใช่ปืนใหญ่มันเป็นจรวดพลาสมา อ่าตายแล้วเนี่ย ชอบเสียงเอฟเฟกต์ในเกมอ่ะ สุดยอดเลย ยิงไปยิงไปจรวดพลาสมา <laughs> โอ้แรงจริงแรงจริง แรงมาก จำอ่าจำรอในเรื่องของ Star Trek ไม่ได้แล้วไอ้ฝ่ายตัวร้ายสีเขียวเนี่ยไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเผ่าพันธุ์ของมัน จรวดพลาสมาเรายังโหลดไม่เสร็จเลยห้าวิ อ่ะยิงไปสักสองนัดขอให้เข้าไม่เข้าก็ยิงซ้ำอีก อ่ะต้องยิงอีกแล้ว ไม่อยากใช้เยอะนะมันเสียดายโอเคตาย เกิดโอ้ยอยู่ใกล้ๆเลย
Enemy destroyer foundered.
ยิงได้กี่โลวะเนี่ย ยิงได้สามสิบสามกิโล จรวดพลาสมาเราก็สิบหกกิโลอุ๊ยไกลอยู่ไกลมาก รู้สึกว่าเพื่อนเราจะตายแล้วนะดีดีหนึ่งลำเนี่ย เฮ้ยอะไรวะยังตอดกูอีกเหรอ อุ้ย recharge recharge ให้หมดเลย ส่งเหมาไปให้หมด เฮ้ยมันมีโล่พลังงานติดอยู่นี่หว่าเราต้องทำลายโล่พลังงานก่อนโอ้พลาดเลยแต่ไม่เป็นไรยิงไปละ เรามีควันแค่อันเดียวใช่ปะปล่อย smoke ได้หนึ่งครั้งเพราะมันไม่มีเลขบอกเลย ไอ้ boost เครื่องยนต์เนี่ยกดได้สองครั้งอ่ะผมกดไปหนึ่งละก็เหลือหนึ่งอันสุดท้าย นี่เนี่ยสีฟ้าบนหัวเนี่ยเป็นโล่พลังงานต้องยิงให้โล่พลังงานแตกก่อน เอ้า อะไรวะถูกยึดพื้นที่ไปหนึ่ง เฟลไปหนึ่งรอบเลย เฮ้ย มันอยู่นี่เอง เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมีแต่อาวุธแปลกๆเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นไม่รู้เรื่องเลยยิงไปสามขอให้เข้า โอเคล่วง เปิดโล่พลังงานเลยโล่พลังงานเราแตกนะครับ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ อ๋อกระสุนพลาสมาเหมือนกันเนี่ยว่ะ โอ้โหเจ็บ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 หนักโล่พลังงานแตกนี่ไม่มีอะไรป้องกันเลยนะเนี่ย แล้วจะคืนค่าโล่พลังงานเรายังไงวะ เนี่ยมันยังศูนย์อยู่เลยอ่ะจะเติมยังไง มาละมาละมาละ อ๋อนี่ไงเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว มันค่อยๆเพิ่มนี่ว่ะไปสักระยะหนึ่ง หรือถ้าเกิดเราไม่ถูกตรวจจับเนี่ยอ่าโล่พลังงานก็ค่อยๆเพิ่ม อะไรยิงอะไรวะเป็นเลเซอร์สีเขียวสีสีเหลือง เดี๋ยวเอาไว้ลำนี้ดีกว่าเดี๋ยวโล่พลังงานมันมันแตกเนี่ยเราจะยิงจรวดพลาสมาเข้าไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลือดมันหกหมื่นนะครับ จรวดพลาสมาเราก็ damage เท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดกว่าพันเอ้าตายเอาตายแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องยิง อุ้ย มีการยิงโซน่าด้วยอะไรวะเนี่ย มันเป็นของเรือดำน้ำไม่ใช่เหรอวะมันยิงได้ไง ปล่อยให้หมดเลยปล่อยให้หมดเลย โล่พลังงานแตกก่อนนะครับนั่นไงไง หายละ ปล่อยควันปล่อยควันก่อน เราไม่มีฮิวอ่ะ เพื่อนๆเรามีฮิวป่ะวะ อ๋อพวกประจันบานมีฮิวเท่านั้น หรือว่าบางคนอ่าสามารถไปปรับแต่งได้ มันมาเนี่ย ยังโหลดไม่เสร็จเลยอ่ะจรวดพลาสมาเรา เรียกจรวดพลาสมาหรือตอร์ปิโดก็เรียกได้นะครับเรียกได้หมดแต่ถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องของ Star Trek เนี่ยมันเป็นจรวดพลาสมา เอ้ยนี่ไงฮิวได้ฮิวแล้วฮิวมาจากไหนไม่รู้นะครับ หายวิ่งวิ่งออกมาก่อน โหลดเสร็จละ มา ยิงกี่ดอกดีวะเนี่ยดอกเดียวแล้วมันน่าจะได้ละ อ่ะยิงไปสองดอกก่อนเพื่อความชัวร์ เกตาย ไอเรือพิฆาตจัดการเลย เฮ้ยเรายิงตอร์ปิโดดีกว่า ยิงไปสามเอาให้ชัวร์ โอเคตาย ความจริงมันยิงหนึ่งลูกก็ได้นะครับแต่ว่าผมยิงแบบเอาให้ชัวร์ให้มันตายแน่นอน นั่นไง เดี๋ยวเราต้องให้เพื่อนยิงช่วยยิงโล่พลังงานให้แตกก่อนอ่ะ ผมอยากจะแบบปล่อยชุดหนึ่งแล้วให้มันจมไปเลย ชิบหายมันหันป้อมปืนมาทางกูแล้ว แตกแน่แตกแน่ โอเคโล่พลังงานแตกปล่อยเลย อื้อหือไม่จมอีก ชิบหายแล้วมันขับมาหากู โล่แล้วก่อนเปิดโล่เปิดโล่ เดี๋ยวตาย โอเคล่วง ฐาน G แล้วถูกแคปแล้วอะ ฐาน H คือฐานสุดท้ายใช่ไหมเนี่ยฐาน I ก็คงไม่น่ารอดอะอยู่ไกลเกินคงไม่ได้ไปช่วย อ่ะเรายังไงเราจัดการฐาน G ก่อน เอา เอาชนะแล้วเหรอ เอา ชนะแล้วเหรอ เฮ้ยไวอยู่เลยเนี่ย ผมคิดว่าต้องอ่ากำจัดศัตรูให้หมดอ๋อที่ไหนได้ อ๋อนี่ไง อยากให้ศัตรูยึดฐานเราเนี่ยก็จะได้อีกหนึ่งดาว แล้วก็ยึดพื้นที่ทั้งหมด อันนี้ผมไม่รู้มันทำยังไงนะอ่าก็ได้รางวัลตามนี้ อ่ะโอเค อุปกรณ์นี่ไงนิวอันใหม่ละ คือคือยังไงแต่งไงวะ ยกระดับ อ่ะกดใช้ไงอ่ะ ที่ตรวจจับ มันคล้ายๆของเรือดำน้ำปะหรือว่าไฮโดรโฟน อ่ะอันนี้อันนี้คือกูกดใช้อยู่ใช่ไหมเนี่ยใช่ปะ เอ้ยเราเราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังใช้อยู่เนี่ยดูดูไม่ออกอะดูดูยากมากเลย ยังไม่ชินนะครับผมยังไม่ชิน ยกระดับ มันมันอัปเกรดไงอันนี้คือเราเพิ่งได้มาใหม่ใช่ไหมเนี่ยไฮโดรโฟนเนี่ย อ่ะรางวัลก็ตามนี้นะครับผม ยิ่งเราได้ดาวเยอะก็จะเอามาสะสมรางวัล อันนี้อ๋อนี่ไงปลดล็อก Enterprise ก็คือเราจะเอาเรือลำนี้ไปเล่นในโหมด Star Trek ได้แต่ไม่ได้ถาวรนะแค่แค่เอาไปเล่นในกิจกรรมเฉยพอกิจกรรมหมดก็มันก็จะลบออกจาก ไอ ดี เราไป รูปโล่นี่คืออะไรวะชุดสะสมเหรอ อันนี้ก็คงเป็นลายพราง อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ของ Star Trek อันนี้แต้มเนี้ยเอาไว้แลกรางวัลแน่นอนไอเหรียญดาวเนี่ย ส่วนไอ้พวกนี้ก็ยังไม่เปิดมั้งเนี่ยก็ต้องรอวันถัดไปถึงจะเปิดรางวัลสุดท้ายคืออะไรวะ ชุดเหรียญสะสมอ๋อไปสะสม อ๋อโอเคเข้าใจละในชุดสะสมจะอยู่ในหมวดหมู่นี้ เนี่ยเราก็ยังไม่ได้นะเพิ่งเล่นเลย อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นคิวบิดเลยว่ะ เราก็เล่นต่อไปเลย เรือพิฆาตกับ ลาดตระเวนประจันบาน ผมขอเล่นเรือพิฆาตแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรือพิฆาตเป็นเรือลำเดียวที่ผมเล่นแล้วถนัดที่สุดมันไว ประจันบานมันช้ามันอืด ลาดตระเวนก็พอได้นะ ลาดตระเวนพอได้แต่มันไม่คล่องเท่ากับเรือพิฆาตว่ะ ดีๆ ผมขอเล่นดีๆแล้วกัน เอ้ย แทบทุกตาเลยนะ เรามักจะเจอดีๆ สองลำเสมอ ก็คือไม่ผมก็เขาอะ คนละหนึ่งลำ รู้สึกแปลกแนวไหมครับ ปกติผมจะเล่นแต่เกม Roblox อยู่ดีเปลี่ยนมาเล่น World of Warships เฉย <laughs> แปลกแนวมาก เอ้ย ขนาดเราเล่นไอเนี่ยเกมทำน้ำปั่นน่ะ ไอ้ปาป้าฟิเซเรียน่ะ เกมทำน้ำปั่นน่ะ เรายังแปลกแนวเลยนะ เออ มี มีนอกเรื่องบ้าง
Glory.
แล้วก็ผมก็ไปเล่น This War of Mine ครับผม มีหลายเกมมาก มีหลายเกมมากนะที่ผมเล่น Stardew ผมก็เล่นนะ แต่ว่าหลักๆคือเล่น Roblox อันนี้คือลองเปลี่ยนแนวมั่ง เพราะว่าอยากลองเล่นดูครับ มันเป็นโหมดกิจกรรมใหม่ ปืนของเรือพิฆาตแม่งสามารถยิงเข้าห้องนิรภัยได้ด้วยว่ะ เออ อุ้ยอุ้ยมันยิงเข้าห้องนิรภัยประจันบานเลยนะ ทำเป็นเล่นไป มันหมันคงจะแรงมากอ่ะ เออนี่ไงไฮโดรโฟนยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ตรวจจับสิบสองกิโล คล้ายๆแบบตรวจจับตอร์ปิโดวะ แต่นี่คือแบบตรวจจับแบบ เป็นจรวดพลาสมาน่ะ อ่ะ เราก็ยิงไปก่อน เอ้า ติดเพื่อน เอาไม่ติดไม่ติด ไปหมดทุกลูกเลย โอเค โดนอยู่สองดอก แรงมากเลยนะเนี่ย ผมว่าเรือพิฆาตนี่แหละ คล่องตัวสุดละ มันไว แถมมีตอร์ปิโดไว้ใช้ด้วย นี่นี่เอ้ย อันนี้โล่พลังงานยังไม่แตกนี่หว่า ยิงให้แตกไปเลย เอาได้หนึ่งลำ ปล่อยหมดแม็กเลย เอาไม่ตายอีก เอาไปอีกสองดอก โอเคตาย แม่มันดีจริงๆเลย ลองใช้ไฮโดรโฟนที่มันทำยังไงได้ ตรวจจับใช่ปะเนี่ย วงสีเขียวเนี่ย ใช่ปะ มันเป็นไฮโดรโฟนแบบตรวจจับพื้นน้ำหรือว่าเป็นเรดาร์ไปเลย มันมันแค่ reskin ใหม่ครับ แล้วก็รีความสามารถเอ้ย ใช้ได้แป๊บเดียวเองเหรอ สิบห้าวิ สิบห้าวินี่นะ อ๋อ มัน มันเป็นเรดาร์ มันเป็นเรดาร์นี่ไง มันเหมือนกับเป็นเรดาร์ไปเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย เอาเก็บ เพิ่มความเสียหายต่อข้าศึก อ๋อ เหมือนเป็น buff จะมี buff ตกตามแผนที่แล้วก็ไปเก็บตามทาง ไอ้ มันเกิดตรงนู้นเลย เอาเราไปล่ามันดีกว่า มันเกิดอยู่ตัวเดียวนะครับ เอ๊ะทำไมประจันบานลำนี้มันไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอะเนี่ยผมลงมอดมานะครับ ลงมอดมา มันจะบ่งบอกว่าเพื่อนในทีมเนี่ยเอาอุปกรณ์ยุทธปัจจัยอะไรอะไรมาบ้างเนี่ยประจันบานเนี่ยมีแค่ฮิวอย่างเดียวเลย เรือพิฆาตนี่ก็โอ้เราก็มีเยอะอยู่นะในตัวเราน่ะ ส่วนลาดตระเวนของเพื่อนเราก็มีอยู่ประมาณสี่อย่าง เฮ้ย ทำไมประจันบานมันดูโล่งมากเลยอะดูดิไม่มีอะไรมาเลยอะ เอาตาย เหมือนเป็นเลเซอร์เลยว่ะ เออ ตาย เกิด อ๋อ อยู่นู่น โอเค นี่ไง ถ้าเกิดเราสูญเสียจุดแคปไปเนี่ย เราจะเฟลไปหนึ่งดาว อ่ะ เราก็จะเสียจุด C ไปละ คงไปไม่ทันหรอก มันไกลมาก อะไรเนี่ย missile เหรอ เฮ้ย ดูดิ ดูดิ ดูดูดู มี missile เล่นด้วย ของอะไรวะ ของลาดตระเวน น่าสนใจว่ะ เราเล่นแต่เรือพิฆาตไม่ได้ไปเล่นเรือลำอื่นเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทักษะความสามารถของลำไหนมันมีดีอะไรบ้าง อ่ะ เราเอาลำนี้ดีกว่า มันอยู่ใกล้เรา โล่พลังงานยังไม่แตกนะ แต่ปล่อยตอร์ปิโดไปก่อน อ่ะ เอาไปสองชุดพอ อือหือ ไม่ตาย ชิบหายละ เฮ้ย กด R นี่ทันทันทัน เอาไปสามดอก โอเค มันตายตั้งแต่สามดอกแรกเลย นี่ไงมันมีบัฟตกไปเนี่ย ต้องไปเก็บ อุ้ยอุ้ยอันนี้เข้าเนื้อละ เข้าเลือดละ <laughs> โล่พลังงานแตกก็เข้าเนื้อเลย เอ้ยยิงมุมเฉียงงี้มึงเข้าห้องนิรภัยได้ไงวะ อย่างว่าครับ อันนี้มันเป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับ ในเกมจริงในการรบแบบสุ่มเนี่ยแบบแรนดอมเนี่ยมันไม่มีเหตุการณ์นี้หรอก ยิงมุมเฉียงอย่างนั้นนะเข้าห้องนิรภัยเอาตาย อะไรวะติดไฟเหรอ ติดไฟเลยตาย แล้วไฟไหม้กูตลอดเวลานี่กูจะดับยังไงวะเนี่ย ต้องกด อาร์ เท่านั้นเหรอถึงจะดับ มันอยู่ในควันนะครับ เราก็กด U ไปเลย มันเป็นเรดาร์ นี่ไง ตรวจพบปะเนี่ย เอาไปให้หมดเลย อืมไม่ตายอีก เอาไปอีกสองดอก เพื่อความชัวร์ โอเคตาย เอาไปอีกหนึ่งดอก เฮ้ยเริ่มเหลือหกพันแล้วเนี่ย เออ โอเค ไอ้ตอร์ปิโดเรามันแรงมากเลยนะเนี่ย อันนี้เอาไปหมดชุดเลย หมดแผง <laughs> โอ้โห ตาย โอเค เยี่ยม มันเกิดแต่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวเลยอ่ะ อ่ะ บูท บูทเลย บูทเลย จะได้ไวขึ้น อะไรวะ มัน มันมีคลื่นอะไรมาด้วยเนี่ย โซน่าเนี่ย มันเป็นปิงของเรือดำน้ำนะ ทำไมมัน มันใช้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะกูถูกอะไรยิงตาย กูถูกเรือพิฆาตยิงตาย มันเป็นลำแสงสีเขียว ใช่ปะ ลำแสงสีเขียว เฮ้ย ทำไมมันแรงขนาดนี้ เอ้า เพื่อนตายคู่เลย ลำแสงสีเขียวอ่ะ นี่อันนี้ปะเนี่ย นี่เนี่ย โอ้ เมื่อกี้เลือดประมาณครึ่งหลอดนี่หายแวบเลย โอ้โห ตายเร็วมาก จะรอดปะวะ เรียบร้อย โล่พลังงานแตกแล้ว คราวนี้มึงเข้าเนื้อละ มึงเปิดโล่พลังงานได้นะ ไม่เปิดล่ะ อ่ะ เปิดเลย เปิดเลย เอ้า ไปใช้โซน่าทำไม จะทำอะไรวะ อ๋อ จะปล่อยตอใส่ประจันบาน เอามันตายน่ะ ผมสงสัยอะไอ้ลำแสงสีเขียวมันคืออะไรอะมันยิงผมดอกเดียวตายเลยเหรอ ไอ้จากพวกนี้ปะเนี่ย ไอ้ลำนี้ปะวะที่ยิงแล้วเอ้ยนี่ไงเนี่ย นี่เนี่ยลำแสงสีเขียวแบบเนี้ย โอ้มันยิงแรงมากอะ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเป็นบีมเป็นเลเซอร์ไปเลยอะ ไอ้สีแดงที่เรายิงมานี่คือของฝั่งเราใช่ปะสีเขียวก็คือฝั่งมัน เอามันปล่อยตอร์ปิโดไปละ ดอกเดียวก็แรงนะแรงมากเลย อือหือเข้าโล่พลังงานดีไม่เข้าเนื้อ เอาละโล่มึงแตกแล้วคราวนี้เข้าเนื้อละ โอ้แล้วทีมเหลือสามคนจะรอดปะวะเนี่ย พิฆาตตายห่าหมดเลยนะครับรวมผมด้วย <laughs> พิฆาตเหมือนกัน อืมถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่คือมึงยิงแนวอากาศแล้วไฟมันไหม้ได้ไงวะ ไฟมันไม่น่าไหม้ได้นะ การที่จะเกิดติดไฟเนี่ยมันต้องมีออกซิเจนเป็นตัวหลักเลย อันนี้มึงไม่ได้ยิงกันแนวอากาศเนี่ยมึงยิงกันบนโลกบนพื้นทะเลเนี่ย นี่นี่มันปล่อย missile ออกมาด้วย อ่าเข้าโลกเอ้ย เข้าโลกพลังงานแล้วเด้งเข้าเนื้อเลยเหรอวะ เฮ้ยเรือลาดตระเวนก็น่าสนใจนะมีการยิง missile ออกมาด้วย อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยที่มันนับถอยหลังอยู่เนี่ยถ้าเกิดอยู่รอดจนจบเกมก็คือชนะเลย ก็คือแบบอย่าตายหมดทีม คือเราไม่จำเป็นต้องฆ่าอ่าทุกตัวก็ได้มั้งเนี่ยศัตรูทั้งหมดในแมปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฆ่าหมดเราแค่อยู่จนกว่าเวลาจะหมด คือเหมือนกับยื้อเวลาเอาไว้อะเนี่ยขีปนาวุธมาแล้วเนี่ย missile เนี่ย โอ้โหเข้าตูดหมดเลย ยิงจากเพื่อนเราฝั่งนู้นนะครับ แสดงว่ามันสามารถล็อกเป้าแบบยิงไกลๆได้เลยนะเนี่ย เออน่าสนใจว่ะ อันนั้นประจันบานแต่ลำนี้แม่งก็น่าสนใจหมดเลยนะผมก็เล่นแต่พิฆาตไงก็ไม่ได้ไปลองลำอื่นเลย ชนะเนี่ยไอ้นี่ก็ยังไม่ตายเอาตายเรียบร้อย เราฆ่าไปเจ็ดตัว โอ้อ๋อเนี่ยได้เหรียญมาละเอาไปแลกไงวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะได้ห้าดาวเลยเหรอ เฮ้ยอย่าทำเป็นเล่นนะได้ตั้งห้าดาวคะแนนทีมเอ้า ที่หนึ่งเฉยได้ที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ไปทำวิท่าไหนได้ที่หนึ่ง เอส อี โลกพลังงาน ดูเหมือนว่า <clears throat> ความเสียหายหลักเนี่ยมันจะมาจาก ไฟไหม้เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิกระสุน เอ พี แต่เรายิงตอร์ปิโดไปเยอะเลยนะ อันนี้ปะความเสียหายที่ทำต่อโล่พลังงานที่แบบเรายิงตอร์ปิโดออกไปอ่ะ มันไม่ขึ้นบอกเลยวะ แต่ก็ได้ที่หนึ่งนะครับเนี่ยจมไปตั้งเจ็ดลำเนี่ยเนี่ยยิงเข้าเป้าเนี่ย มันเป็นมันเป็นตอร์ปิโดนะครับอันเนี้ยยิงไปตั้งเยอะ โอ้แต่ได้เงินเยอะมากนะเอ้ยลืมดูค่าซ่อม อยากรู้ว่าค่าซ่อมเท่าไหร่ ถ้ามันได้เงินเยอะขนาดนี้ ฮะ เดี๋ยวนะ ค่าซ่อมไม่ไม่มีไม่มีค่าซ่อมเหรอ เราได้เงินสี่แสนหนึ่งหมื่น ได้สี่แสนหนึ่งหมื่นเต็มๆเลยไม่มีค่าซ่อม เฮ้ย อย่างนี้ก็เจ๋งอะดิฟาร์มเงินได้สบายเลยหาเงินได้จากไออีเวนต์เนี้ย อ่ะปลดล็อกอะไรมาเนี่ยยกระดับ อ่ะอันนี้อันนี้คือใส่ยังวะกูใส่ยังเนี่ย มันดูยากอะดูไม่ออกหรอกว่าใส่หรือยังไม่ใส่ อ๋อนี่ไงชิ้นนี้กระสุน กระสุนจอเกาะแซฟ ลำแสงอ๋อที่เป็นบีมแบบนั้นนะนะที่ยิงใส่กูอะ อ่ะถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราอยากใช้เนี่ยนะทำได้ปะ ต้องกดคลิก แล้วก็ซื้อแล้ว มันมันซื้อไงวะ เนี่ยมันใช้เหรียญอันเนี้ย คือผมไม่รู้ว่าผมใช้ยังไงอะ อ๋อเมื่อกี้ก่อนอันนี้คือผมกดซื้ออันนี้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยยกระดับระดับสองอ่ะใช่ปะ ไหนดูเรือหน่อย มันก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ปกติหมดเลย มัน ยู ไอ มันดูยากมากอ่ะมันมันยังไม่ชินนะผมยังงงอยู่เลย ยังไม่ชินเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว รอบหน้าเนี่ยไปลองเล่นพวกประจันบานกับลาดตระเวนดูดีกว่าแต่ผมไปขอไปฝึกก่อนนะอันนี้คือแบบโง่ๆยังเล่นไม่เป็นผมก็เอาเรือพิฆาตเนี่ยมาเล่นให้ดู ก็เล่นโง่ๆงั้นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายอ่าลาดตระเวนกับประจันบานให้ดูถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสเพราะว่าผมยังเล่นไอ้สองลำเนี้ยไม่เป็นในโหมด Star Trek เดี๋ยวขอไปฝึกก่อนขอให้เล่นเป็น <laughs>